สวัสดีจ้า เจ๊โฮมมาแล้วค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาฮอดบ้านงานแล้วนะจ้า มื้อนี้อุบลราชธานีนะคะ อำเภอเขื่องในค่ะ
เขื่องใน
ยายโฮมสิรายงานบรรยากาศ เป็นงานวัดงานบุญนะจ้า เบิ่งนะคะ เบิ่งวัดเพิ่นงามงามจ้า อยู่ติดแม่น้ำชีเลยค่ะ มีโรงครัวโรงทานพร้อมค่ะ เป็นงานใหญ่นะจ้านี่ค่ะ เป็นงานบุญเพิ่นนะจ้า เป็นงามแท้ค่ะ อยู่ติดแม่น้ำชีแล้วจ้า เบิ่งนะคะ ติดแม่น้ำชีแล้วค่ะ <laughs> อุบลราชธานีแล้วจ้า ป๊าด แม่น้ำก็งาม วิวสวยๆ แล้วจ้า บรรยากาศดีๆ ค่ะ
ขอประกาศสำหรับพี่น้องที่มาร่วมทำบุญนะครับ ฉลองมหาธาตุเจดีย์ธาตุน้อยนำกันเนาะ
ฉลองมหาเจดีย์ธาตุน้อยแล้วจ้า
สจ.แขก นายณรงค์ชัย นิร
สิแม่นฉลองธาตุนี่แหละค่ะ
นะครับ
ป๊าด งามเด้อจ้า งามคัก
มาบริจาคนำ 500 บาทนะครับ สำหรับ สจ.แขกนะครับ นางบุญตา บัวภา จากหมู่ที่ 10 นะครับ นางบุญตา บัวภา จากหมู่ที่ 10 เพิ่นก็มาบริจาคนำ 500 บาทครับ นายคุณถากร คุณขจร นะครับ พัชรเดชา คุณจันยา ฉลาดแย้ม นะครับ เพิ่นก็มาบริจาคนำอีก 500 บาทนะครับ
งานเพิ่นเริ่มมื้อนี้เด้อค่ะ ตอนบ่ายเด้อจ้า
สัตตอชาตินะครับ คุณเกียรติพงษ์ สัตตอชาติจากกรุงเทพ
งานเพิ่นเริ่มมื้อใดจ้า
เพิ่นได้มา
มื้อนี้บ่ โอ้ จ้า
500 บาทครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ
โอ้ จ้า
คนที่
ประมาณเพิ่นก็สิทำพิธีประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 นะจ้า
กองอำนวยการ พี่น้องครับ
ป๊าด วัดงามงามค่ะ
นะครับ สิมีคณะกลองยาว
อลังการครับ
มาแสดง คณะกลองยาวนั่นนะครับ ท่านพระคุณเจ้า ท่านเจ้าคุณนะครับ ไปว่าจ้างตะดนเหรอเด้นะครับ ว่าจ้างมาจากร้อยเอ็ด ไปว่าจ้างมาจากยโสนะครับ คณะกลองยาวนั่นก็มาแล้วล่ะ ตะมื้อวานนี่นะครับ ก็สิได้มาแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เพิ่นว่าจ้างมา 2,000 เหรียญนะครับ สหรัฐ 2,000 เหรียญดอลลาร์นะครับ ก็คิดเป็นเงินไทยแล้วหลายบาทอยู่ ประมาณ 70,000 บาท มาเบิ่ง 70,000 บาทนะครับ พี่น้อง มันสิดีส่ำใด แชมป์เด้นะครับ แชมป์แห่งประเทศไทย แชมป์ของอีสาน
พี่น้องสายบุญนะจ้า มาชมคิวนำกันนะคะ สายบุญ สายบุญนะคะ งามคักค่ะ สีขาวจูนพูนค่ะ สะอาดตานะคะ มันก็สิทำพิธีประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 นะคะ โยมก็ฮ้อนฮ้อนค่ะ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะคะ มีซุ้มถ่ายรูปพร้อมนะจ้า สอนซุ้มถ่ายรูปเพิ่นค่ะ มื้อแลงถือไฟจั่งสิงามคักเด้อค่ะ
เอานะครับ เสียงนั่นก็คือนะครับ เสียงของคณะกลองยาวนะครับ เพิ่นก็ทดลองเสียงอยู่นะครับ อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิทำการแสดง ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งออกมาเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ สำหรับนะครับ ในช่วงนี้ที่กองอำนวยการคณะกรรมการก็มาแล้ว ท่านโฆษกก็มาแล้ว กินข้าวแล้วนะครับ อาจารย์วรเวช บุตรศรีนะครับ กะมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้ว เป็นงานใหญ่ งานใหญ่ที่สุดของงาน งานบุญบ้านธาตุน้อย ฉลองมหาธาตุเจดีย์นี่ เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 วันที่ 12 นั่น ป๊าด แห่ผ้าป่าอ้อมบ้านนะครับ บ่ว่าเครื่องเสียง บ่ว่าดนตรี บ่ว่าอันใด ม่วนกันในวันที่ 12 แห่เข้ามา ได้เงินเท่าใดนั่น เดี๋ยวคณะกรรมการสิประกาศว่า
อันนี้โรงครัวค่ะ
ผ้าป่าเฮาได้เงินหลายปานใด คนบริจาค ทางอาจารย์บรเวศก็อ่านไปแล้ว หลายคนหลายคณะนะครับ ทางคณะนะครับ คณะจากที่ต่างๆ มาบริจาคกันคนละหมื่นก็มี คนละ 20,000 ก็มี ยกตัวอย่างของต้นผ้าป่าของคุณพงษ์ วงศ์พัฒน์นะครับ เพิ่นซื้อนะครับ แท่นหินพระบรมสารีริกธาตุ 18,000 แล้วก็เพิ่นมาบริจาคให้ทางกองอำนวยการอีก 20,000 จังซี่นะครับ ของท่าน
เอาฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ กดติดตามด้วยนะจ้าเด้อ ใต้โฮมไทยบรรยากาศ
หลายอย่างนะครับ
ฝากช่องเจ๊โฮม ลำเพลิน OFFICIAL ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้า
แจ้งพี่แจ้ง
มื้อนี้ก็อำเภอเขื่องใน อุบลราชธานีค่ะ เอาคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ ม่วนๆ นะคะ มื้อแลงค่ะ เจอกัน
นะครับ